โคมไฟถนนโซล่าเซลล์ unbox กันเลย เอาออกมาดูกันนะครับ โอ้โหรุนแรงน่าดู unbox ออกมาเรียบร้อยแล้ว ของอีกหนึ่งกล่องก็จะมีไฟถนนโซลาร์เซลล์จาก MODI ขาตั้งโคมไฟ ชุดน็อตสกรู และคู่มือ มาดูรอบโคมไฟกันนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะ ตรงนี้จะเป็นเม็ดไฟ แอล อี ดี มีหลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ชิ้นเลย ปุ่มสีเขียวคือสวิตช์เปิดปิด เมื่อเวลาแผงโซลาร์เซลล์เริ่มชาร์จแบต ตรงนี้จะกระพริบเป็นสีแดง ตรงนี้จะเป็นที่ยึดขาตั้ง อันนี้เป็นทางด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย เดี๋ยวขาตั้งมาใส่นะ มีรูข้างบนตรงนี้ บริเวณขาตั้งเอาไว้ติดกับผนังได้นะ ใส่น็อตยึดขาตั้งเลยนะครับ ใส่ขาตั้งเสร็จแล้วจะอยู่ประมาณนี้เลย เอาไปติดกับผนังบ้าน หรือว่าเสาไฟได้เลยสำหรับตัวโคมไฟมีขนาดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซน ความกว้างอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด เซน ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ กดที่ปุ่มสีเขียวเพื่อเริ่มใช้งาน ไฟติดสว่างขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เมื่อถึงเวลากลางวัน ตรงนี้จะมีไฟกระพริบเป็นสีแดงนะ และเมื่อถึงเวลากลางคืน ไฟจะติดขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้ แสงไฟเป็นแสงสีขาว สว่างจ้ามองเห็นพื้นได้อย่างชัดเจน สำหรับระยะเวลาของการใช้แบตเตอรี่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งใช้งานได้ยาวนานมากถึง สิบสอง ชั่วโมง อยากได้ไฟถนนโซลาร์เซลล์ดีแบบนี้ กดสั่งซื้อที่ลิงก์หน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ